ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับเป็นเหรียญอ่ะวันนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกรุ่นอ่ะรวยพญาไก่นะครับปีหกสิบนะอ่ะเสาห้าด้วยนะครับอ่ะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับอ่า แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันแล้วก็ศึกษากันนะครับว่าผมดูอย่างไรไม่แท้นะครับอันนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้นะส่วนเพื่อนๆจะคิดเห็นว่าเหรียญนี้แท้หรือว่าอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์มาละกันนะครับแต่เบื้องต้นผมดูไม่แท้นะครับแบบนี้ก็ถ้าเป็นเกก็ประมาณเกรดดีเลยเกไม่ค่อยดีนะครับ สามารถจับจุดได้หลายจุดนะครับเกไม่ดีเลยหลังพลิกมาเนี่ยจบละหลังไม่มีความลึกคมชัดเลยนะครับอันนี้ เห็นไหมคือไม่ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยโอกาสแท้ยากนะครับสำหรับเหรียญนะพระเหรียญนะครับเพราะเหรียญเนี่ยมันเกิดจากการปั๊มนะครับอ่ะไม่มีการตื้นนะอ่ะตื้นได้ยากนะครับนอกจากจะเป็นบล็อกที่ปั๊มมาเยอะละอ่าหรือว่า เป็นบล็อกย้อนยุคอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกเดิมบล็อก แรกเงี้ยโอกาสที่จะเบลอร์เนี่ยยากมากไม่ใช่ผาผงนะผาผงเนี้ยเมื่อก่อนนี้อาจจะกดตื้นกดอะไรได้บ้างด้วยความที่ทำมือนะครับแต่ว่าผาผงสมัยใหม่ก็เช่นกันนะถ้าปั๊มเครื่องแล้วเนี่ยโอกาสตื้นยากนะครับอย่างเช่นเหรียญเนี้ยเวลาตีกล้องเข้าไปเราก็ดูโค้ดก่อนเลยแบบนี้ผมไม่ได้ดูโค้ดก่อนนะว่าโค้ดผาเทเป็นอย่างไรเพราะผมไม่ได้เช่าหาบ่อยนะครับไม่ได้เปลี่ยนมือบ่อยอย่างเงี้ย ผมก็แค่ดูว่าธรรมชาติของโค้ดเนี่ย มันเป็นธรรมชาติดีไหมเนี่ยนะมาตอกตอกอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยคือไม่เป็นธรรมชาติที่ดีเลยนะครับอันตรายนะครับการตอกที่ ไม่มีส่วนบางส่วนคมมันเนี้ยอ่าผมอาจจะ ติ๊กไว้นิดนึงละอ่าเวลาเราเจอเหรียญใช่ไหมอ่าติ๊กไว้นิดนึงพอดูตัวอักษรด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยอักษรคัดคาดให้หายล้มๆอย่างเงี้ยนะอ่าอันตรายนะครับอันตรายนี่ครับ อ่า คืออันนี้เก๋ไม่ดีเลยคือจับได้ทุกส่วนเลยหน้าตาหลวงพ่อก็เม็ดตาไม่คมนะครับเบลอไปนิดนึงนะ สำหรับเพื่อนๆที่อ่าศึกษามาพอสมควรเนี่ยน่าจะแยกได้ง่ายนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ทำไว้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะมาศึกษาจะได้เข้าใจว่าแบบนี้ไม่แท้นะอ่าวันนี้คือเบสิกเลยไม่แท้ง่ายดูง่ายเลยนะครับอ่าตัวหนังสืออะไรเงี้ยไม่คมทั้งหมดอ่าถือว่าอ่าเรามาร่วมกันศึกษาแล้วกันนะครับ คือเบลอไปนะอ่ะอย่างเงี้ย ความคมเนี่ยไม่มีนะครับเบอร์เบอร์ไปนิดนิดยังทั้งหมดเลยอ่ะอ่าผิวเหรียญก็ไม่ดีอ่าเบอร์เบอร์เจึงเจึงไงไม่รู้เนี่ยเห็นไหมนี่เราสามารถจับจุดได้ทั้งหมดนะครับ ความที่เป็นพระเหรียญสมัยใหม่แล้วนะครับอ่าต้องยอมรับปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยยุคใหม่นะครับยุคใหม่ พอพระยุคใหม่เนี่ยมีความลึกคมชัดเนี่ยแน่นอนครับว่า ความเป็นตัวหนังสือก็ดีมีเครื่องหมายเครื่องมือที่ทันสมัยแน่นอนนะมีโค้ดอีกต่างหากนะครับอ่าก็สามารถศึกษาได้ง่ายนะครับว่าเราจะดูอย่างไรเราก็จำศึกษาโค้ดไว้ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเช่าหาก็ได้ก็แบบนี้ก็เรียนเพื่อนๆตามตรง ผมก็ไม่ได้ดูโค้ดนะครับสำหรับ รุ่นนี้ที่ดูว่าไม่แท้เนี่ยไม่ได้ดูโค้ดแต่ว่าดูลักษณะโค้ดเป็นหลักนะไม่ได้ดูว่าต้องโค้ดตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ดูลักษณะการต่อของโค้ดนะครับว่าการนี้อย่างเงี้ยอันตรายนะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนะครับ เวลาเราพลิกหลังเนี่ยเราก็ดูตัวหนังสืออีกเช่นกันนะอ่าคำว่าเสาห้าไหมมันขึ้นไม่ดีนะครับอ่าเนี่ย อ่ายันอะไรพวกเนี้ยนะ เหมือนจะบวมๆเล็กน้อยนะครับอ่าพื้นผิวหลังเหรียญเห็นไหมหูอะไรพวกนี้นะครับอ่า มีรอยนะแบบนี้อันตรายอันตรายนะครับก็ดูได้หลายแบบแล้วแต่คุณดูว่าจะดูอย่างไรนะครับแต่เบื้องต้นก็ดูความเล็กคมชัดอะถ้าตัวหนังสือขึ้นไม่ดีเนี่ยโอกาสแถยากนะ อ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่าคัดค้านให้หายนะ วัดตะโกอยุธยานะครับหกศูนย์นะครับ นี่นะ คือถ้าใครเห็นของแท้ก็จะดีมากไงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเห็นของแท้ก่อนก็ได้ คือถ้ามีของแท้ดูดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอ่าอันนี้จะมาบอกว่า อ่าผมดูอย่างไรไม่แท้อ่าทางที่ไม่เคยเห็นนะอ่าไม่เคยไม่เคยเช่าหานะครับอันนี้เรียนเพื่อนๆตามตรงนะครับแต่ก็สามารถใช้หลักการในการดูนั่นแหละพิจารณาอย่างที่กล่าวไปว่าดูพวกตัวหนังสืออะไรพวกนี้ขึ้นอย่างเงี้ยนะคือเบสิกแล้วก็เก๋แน่นะอ่ะไม่เทแน่ๆนะครับอ่ะสำหรับตัวผมด้วยนะอันนี้เน้นย้ำนะครับ อ่าหรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลงคอมเมนต์ละกันว่าเพื่อนๆดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือหลักการดูของผมก็มาแชร์ความรู้กันนะครับอ่าช่วยกันศึกษากันไปนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่เบื้องต้นองค์นี้ก็อย่างที่กล่าวไปว่าถือว่าเก๋ไม่ดีนะครับอ่า ก็ ไว้ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ